สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรอนงค์ เผ่าเพ็ง รหัส ห้าสามศูนย์สามหกสามเจ็ด คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ Alzheimer disease อัลไซเมอร์เป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยที่สุด โดยจะมีการเสื่อมของเซลล์สมองทุกส่วน เป็นแล้วไม่มีวันหาย ผู้ป่วยจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไม่สามารถแยกถูกผิด และมีปัญหาในเรื่องการใช้ภาษา รวมทั้งการประสานงานของกล้ามเนื้อจะเสียไป ความจำเสื่อมในระยะสุดท้ายของโรค ผู้ป่วยจะสูญเสียความจำทั้งหมด สาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ มีทั้งหมด สาม สาเหตุ หนึ่ง เกิดจากความผิดปกติในเนื้อสมอง ซึ่งจะพบลักษณะ Neurofibrillary Tangle และจะมีเบต้าอะไมลอยด์ในสมอง ใยสมองที่พันกันจะทำให้สารอาหารไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ และการที่มีคราบเบต้าอะไมลอยด์จะทำให้ระดับของอะซิทิลโคลีนลดลง ซึ่งอะซิทิลโคลีนมีผลสำคัญในการเรียนรู้และความจำ สาเหตุที่สอง การอักเสบหรือ inflammatory สารอะไมลอยด์เมื่อสลายแล้วจะให้อนุมูลอิสระออกมา ซึ่งอนุมูลอิสระจะทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์สมองได้ สาม กรรมพันธุ์หรือ genetic โรคอัลไซเมอร์ที่เกิด late onset จะมีการเพิ่มของยีนที่ควบคุมการสร้างอะโพไลโปโปรตีน อี สี่ ส่วนที่เกิด early onset จะมีการเปลี่ยนแปลงของยีน พี เอส วัน และ พี เอส ทู
ปัจจุบันยังไม่ทราบ สาเหตุที่แท้จริงของโรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์สผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่อายุเกินเจ็ดสิบขึ้นไป ปัจจัยเสี่ยงที่จะเสริมขึ้นมาก็คือ พวกที่มีผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว เช่นมีทั้งโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดัน และพวกที่มีอุบัติเหตุศีรษะบ่อยๆ สมัยหนุ่มๆ ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆติด สารเสพติด พันธุกรรมการขาดการออกกำลังกาย อาการของโรคนี่มีหลายแบบหลายรูปแบบแต่ที่พบบ่อยที่สุดคือมีเรื่องลืม ลืมนี่ธรรมดาเราถือว่าผู้สูงอายุอาจจะลืม เช่นลืม ลืมนัด แต่เรื่องสำคัญต้องไม่ลืม นะเช่น กินข้าวไปแล้วถามว่ากินแล้วยัง ลืมอย่างนี้ไม่ใช่ หรือลืมแว่นตาโอเคอาจจะลืมวางไว้บนโต๊ะทำงานหรือว่าวางไว้บนที่ ห้องนอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามเจอว่าผู้สูงอายุลืมแว่นตาไว้ในตู้เย็น อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแน่ครับ เพราะว่าที่บุคลิกเปลี่ยนไป เช่นจากเดิมที่เคยเป็นคนใจเย็น อาจจะเป็นคนฉุนเฉียว โมโหร้าย หงุดหงิด ก้าวร้าว หรือแม้กระทั่งทำร้ายผู้อื่น หรือแม้กระทั่งอีกกลุ่มหนึ่งไปในรูปของระแวง หวาดระแวง หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งกลับไปตรงข้ามเลย ซึมกระทือเลย จะเคยที่เป็นคนขยันว่องไว กลายเป็นนั่งซึม ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ท้อแท้เบื่อหน่าย ซึมเศร้า ป้องกันโรคสมองเสื่อม หรือภาวะสมองเสื่อมนั้นทำได้อย่างไร วิธีอันหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นต้องทำก็คือ อันที่หนึ่ง ดูแลสุขภาพตัวเอง ตรวจเช็คร่างกายประจำว่าเป็นความดันไหม ไขมันสูงไหม เพราะถ้าเราไม่เจาะเลือดไม่มีทางรู้ครับ น้ำตาลสูงไหม ถ้ารู้ก็แก้ไขจบง่ายที่สุด อันที่สอง ออกกำลังกายช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และอันที่สาม ถ้าเผื่อพวกที่ร่างกายไม่แข็งแรงนัก การให้วิตามินก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะวิตามิน บี หก บี สิบสอง ช่วยในการทำงานของเซลล์สมอง อีกอันหนึ่งก็คือสมองต้องใช้ครับ ถ้าไม่ใช้มันจะยิ่งเสื่อม ยิ่งเกษียณแล้วอยู่เฉยๆ ไม่อ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ดูทีวี ไม่อะไร อยู่ไปเรื่อยๆ ไม่คุยกับคนอื่น ไม่มีสังคม เสื่อมไปเรื่อยๆครับ การรักษาของโรคสมองเสื่อม ส่วนใหญ่จะเป็นวิธีทางยา ซึ่งปัจจุบันนี้เราพบว่าพวกสมองเสื่อมทั้งหลายนี้ สมองขาดสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าอะซิทิลโคลีน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ยาอะไรก็ตามที่ทำให้อะซิทิลโคลีนเนี่ยมีมากในสมอง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นยาที่ใช้ แต่ก็จะเป็นการรักษาแบบประคอง คือไม่สามารถทำให้หายได้
การดำเนินโรคอัลไซเมอร์ ระยะเริ่มแรกผู้ป่วยจะลืมชื่อคนลืมรับประทานยา ระยะที่สอง ผู้ป่วยจะสูญเสียความทรงจำ โดยเฉพาะความจำที่เพิ่งเกิดใหม่ ระยะที่สาม ผู้ป่วยจะสับสนไม่รู้วันรู้เดือน ยากับโรคอัลไซเมอร์ การใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนและยากลุ่มการต้านการอักเสบที่เรียกว่า เอ็นเซด จะช่วยป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ได้ นอกจากนี้สารต้านออกซิแดนต์ต่างๆ เช่น วิตามินซีและอี ช่วยในการป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ได้เช่นกันแนวทางการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ วิธีที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงและแก้ไขปัจจัยเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ เช่น การสูบบุหรี่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน วิธีที่สองคือการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารที่มีวิตามิน อี วิตามิน ซี บี หก บี สิบสอง โฟเลตสูง และมีปริมาณกรดไขมันไม่อิ่มตัว จะช่วยป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ได้ วิธีที่สามคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วิธีนี้เป็นวิธีธรรมชาติที่พบว่าทำให้เกิดผลดีต่อร่างกายหลายประการ เช่น ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง เป็นการป้องกันโรคเบาหวาน และลดความเครียดหรือความกังวลได้เป็นอย่างดี